เรื่องเล่าจากใจพ่อถึงลูก โดยพึ่งบุญ ตอนคำเตือนของลูกกิเลสที่ต้องรู้ทัน ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ประโยคเตือน แม่อย่าไปเครียดมากเลยครับ กรรมก็คือกรรมครับ ใครทำสิ่งใดก็ได้รับสิ่งนั้น เสียงของลูกชายในวันนั้นยังคงก้องอยู่ในใจผมเสมอ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วันหนึ่งที่แม่ของเขากำลังเผชิญกับความทุกข์ใจจากความไม่เป็นธรรมในที่ทำงาน เด็กหนุ่มคนหนึ่งพูดกับแม่ด้วยแววตานิ่งสงบ ด้วยน้ำเสียงที่แฝงไว้ด้วยความรัก ความห่วงใย และปัญญา ประมวลรวม กิเลส จุดเริ่มต้นของการเวียนว่าย ลูกชายของผมสอนว่า หากเราปรุงแต่งด้วยอารมณ์ รัก โลภ โกรธหลง สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงทำร้ายตัวเรา แต่ยังส่งพลังลบไปถึงคนรอบข้าง ถ้าจิตเราหนักก็เพราะเราแบกกิเลสไว้เองพ่อ เขาเตือนแม่ว่า ความถูกใจกับความถูกต้องต่างกัน ความถูกต้องนั้นมาจากธรรมชาติ มาจากความจริง แต่ความถูกใจมาจากกิเลสที่ถูกปรุงแต่งด้วยอัตตา ตัวเราของเรา ผดึกชาติ ศีล สมาธิปัญญา ศีล ดูแลกาย สมาธิดูแลใจ ปัญญาเป็นแสงสว่างทั้งภายนอก ลูกอธิบายอย่างเรียบง่ายว่า ปัญญาภายในคือทรัพย์ติดตัวข้ามภพชาติ ปัญญาภายนอกสร้างได้ด้วยการเรียนรู้ฝึกฝนและหมั่นพัฒนา แต่ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ใด หากมาจากความโลภ ความอยาก แย่งชิง หรือหลอกลวง มันจะไม่ต่างจากทรัพย์ร้อนที่ก่อทุกข์ ผูกเวร และกลายเป็นบ่วงกรรม ธรรมะไม่ได้ให้แค่สบายใจ แต่ให้จิตสงบ ผมในฐานะผู้เป็นพ่อ ฟังคำพูดของลูกแล้ว ไม่อายที่จะยอมรับว่า เด็กชายตรงหน้าได้กลายเป็นครูทางจิตวิญญาณของพ่อไปโดยไม่รู้ตัว สติอยู่ที่ไหน กรรมเกิดที่นั่น ลูกจบด้วยประโยคเด็ดที่ผมไม่มีวันลืม ศีลห้าสะพานกลับมาเกิดเป็นคน การรักษาศีลห้าคือพื้นฐานของการเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เขายืนยันกับแม่ว่า ศีลคือเกราะกำบัง ศีลคือเสบียงของผู้แสวงหาความหลุดพ้น ศีลคือแสงไฟนำทางชีวิตทั้งในโลกนี้และโลกหน้า คติจากพ่อผ่านลูก เรื่องเล่านี้ผมไม่ได้แต่งขึ้น แต่มันเกิดขึ้นจริงในครอบครัวเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ลูกชายคนหนึ่งได้สอนพ่อแม่ให้เข้าใจธรรมะ โดยไม่ใช่ผ่านคำสอนจากพระ แต่ผ่านความรักและความเมตตา ซึ่งเป็นหัวใจของพุทธะอย่างแท้จริง จงมีสติอยู่ในปัจจุบัน เพราะจุดเริ่มต้นของความถูกคือความคิดที่ถูก และจุดเริ่มต้นของทุกข์ก็คือความคิดที่ผิด ด้วยรักจากพ่อและด้วยแสงธรรมจากลูก พึ่งบุญ